ประธาน สภาวัฒนธรรมอำเภอศรีบุญเรืองครับ วิรัตศรีเดือนนะครับ ตำแหน่ง ประธานสภาวัฒนธรรมของอำเภอศรีบุญเรือง
แล้วก็การปรึกษาหารือซึ่งการได้มาซึ่งทั้งสภาวัฒนธรรมตำบล สภาวัฒนธรรมอำเภอธรรมกทมนะคะ ซึ่ง
นี้มาเพื่ออะไรมาทำไม มาทำอะไรบ้างแต่บางท่านอาจจะไม่ทราบ ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับวันนี้ที่ประชุมนี้โดยหลายๆท่าน เรียนเชิญท่านมา ชวนมาเป็นคนวัฒนธรรม
นะครับแต่ด้วยข้อจำกัดบางอย่างนะครับ เราอย่างยกตัวอย่างงาน
วิรัตพรเลิศอุดมโชคนะคะท่านผอ.ห้อยมาคำทองค่ะท่าน มีความเหมาะสมค่ะ
วัฒนธรรมด้าน อาหารวัฒนธรรมด้านการแต่งกายนะคะการแต่งกายของเสื้อผ้าอาหาร อย่างนี้นะคะรุ่นเก่าจะมา ขับเคลื่อนให้คนรุ่นใหม่เนี่ย รักและหวงแหนสืบทอด ส่งเสริมสนับสนุนวัฒนธรรม ท้องถิ่นให้ยั่งยืนให้ดีงามต่อไปได้อย่างไรให้เกิดความตระหนักที่จะรักษาและหวงแหนได้อย่างไรเนี่ยเป็นข้อที่เราจะต้องหนักใจเราจะทำยังไงเราจะช่วยกันรักษาในสิ่งนั้น